ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ เปรี้ยวหน่อย
อร่อยใช่เลย
หลังน้องสาวสุดที่รักอย่างน้องวิวิรดาวงศ์เทวัญป่วยหนักด้วยโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรง อาการยังวิกฤต เข้ารับการรักษาตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ล่าสุดหนุ่มกุ้ง สุธิราชและจิ้งหรีดขาววงศ์เทวัญเปิดใจถึงอาการป่วยของน้องวิครั้งแรกวันนี้ค่ะ
คือน้องน้องสาวผมเนี่ยน้องวิรดาเนี่ยก็มีเอ่อ ตอนนี้คือ ติดเชื้อไข้เลือดออก ชนิดรุนแรง แนวทางตอนนี้คือ ระบบหัวใจดีขึ้นตอนนี้ ไม่ได้ใช้เครื่องแล้วก็ใช้ยาน้อยมากก็เต้นมาประมาณได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาบอกว่าคนปกติก็ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ อะไรประมาณนี้น้องน้องมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระบบ ไตปอดตับอะไรเงี้ยยังยังอยู่ในขั้นดีอาจจะมีติดเชื้อบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ที่หนักๆคือที่สมอง ที่สมองซึ่งยังยังไม่ ยังยังไม่รู้สึกตัวครับหมอก็พยายามทำทุกอย่างข้อมูลจากโรงพยาบาลนะครับบอกว่า คนไข้มาโรงพยาบาลด้วยอาการไม่รู้สึกตัวเป็นไข้เลือดออกชนิดรุนแรง ขณะนี้คนไข้ยังคงไม่รู้สึกตัวและยังใส่ท่อช่วยหายใจ โดยรวมอาการยังอยู่ในภาวะวิกฤตและมีภาวะแทรกซ้อน ซึ่งทีมแพทย์ ต้องคอยมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดและอัปเดตสถานการณ์ให้ญาติผู้ป่วยทราบกันวันต่อวันครับ การทำงานของสมองตอนนี้มันมันยังไม่ดียังไม่ดีก็คือ ตั้งแต่วันแรก ที่นอนมาสิบกว่าวันเนี่ยจนถึงวันเนี้ย ก็ยังไม่มีการ ยังมีการตอบสนอง ยังไม่มีการตอบสนองครับ
ก็ ก็ ทำทุกอย่างอะค่ะ ก็ อะไรที่ช่วยได้นะคะ แล้วก็พาคุณแม่ที่แม่ชีเนี่ยไปทำบุญ ใครที่บอกว่าสายมูเนาะเราก็ต้องสายนี้เราก็ ไปไปช่วยทุกทุกเกือบทุกที่นะ แต่บางทีเราไม่ได้ลงโซเชียลเราทำหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนจะดีขึ้น เหมือนบางทีก็มีแบบ อะไรให้เราเห็นว่าดีขึ้น แต่ก็ยังยังเหมือนที่คุณกุ้งพูดอะไรอย่างเงี้ย ยังทรงตัวอยู่อะไรเงี้ย
เราไม่หมดกำลังใจ
ใช่
คือคือ เอ่อต้องบอกว่าเราก็ทำทุกทุกวิถีทางที่ที่ควรจะทำไม่ว่าจะ ทางการแพทย์เราก็ให้ให้คุณหมอดูแลเต็มที่ซึ่งซึ่งต้องต้องต้องขอบคุณคุณหมอพยาบาลที่ดูแลกันอย่างเต็มที่เต็มความสามารถจริงๆครับ ส่วนพวกเราเองที่ที่พอจะทำได้ก็คือ บุญ
ได้
ทำบุญบ้างแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเราเราก็มีพวกแฟนๆที่รู้จักที่เขารักน้องวิเขาก็จะแบบส่งบุญมานะทำบุญ ทำบุญให้ให้น้องให้น้องหายให้น้องฟื้นอะไรเงี้ย เรา คุณแม่ก็บนบนบนน้องว่าถ้าฟื้นเนี่ยเดี๋ยวจะบวชคือบวชโกนโกนหัวเลยทั้งคู่เลยทั้งแม่ทั้งน้องเลยอะไรเงี้ย ซึ่งพอถึงวันที่รู้สึกว่ามันมัน มันรอไม่ได้แม่บอก ขอบวชบวชเลยแล้วกันโกนหัวเลยเพื่อส่งบุญให้น้อง เอ่อเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์มันมันจะหายได้ขนาดไหนจะรู้สึกตัวได้ขนาดไหนครับแต่ว่า ทุก ทุกอย่างเราเรายังมีความหวังยังมีหวังปาฏิหาริย์ตอนนี้หวังปาฏิหาริย์ถึงแม้จะริบหรี่ก็หวังว่า แค่น้องมันรับตอบสนองแค่มันรับรู้เราก็ดีใจแล้ว แค่นั้น
มันต้องรอปาฏิหาริย์จริงๆค่ะอาจารย์
คุณหมอก็ก็ทำทุกทุกวิถีทางเนาะตอนนี้คือเราเราเรารู้คุณหมอแบบเต็มที่มาก เพราะเขารู้ว่า เรายังมีความหวังเรายังไม่หมดหวัง คุณหมอก็ ไม่หมดหวังเหมือนกันพยายามทำทุกทีทุกวิถีทางคือ เขาจะประชุมกันทุกวันว่า วันนี้จะทำอะไรได้บ้างให้น้องให้น้องมีมีโอกาสที่จะจะจะฟื้นกลับมาได้อะไรเงี้ยครับ
ข่าวลูกทุ่งขอส่งกำลังใจและขอให้น้องวิหายป่วยในเร็ววันนะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย